น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว ดื่มน้ำเต้าหู้1แก้วกับมะนาว ได้รับประโยชน์เต็มๆทุกด้าน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบดื่มน้ำเต้าหู้ในตอนเช้าเป็นประจำทุกวัน วันนี้สุดติ่งมีเคล็ดลับที่จะช่วยให้การดื่มน้ำเต้าหู้ในตอนเช้าของคุณดีต่อสุขภาพมากขึ้นมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือน้ำเต้าหู้ผสมมะนาวสำหรับสูตรการชงก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ให้คุณเตรียมน้ำเต้าหู้1แก้ว ที่คุณต้องดื่มในทุกๆเช้า พร้อมกับบีบน้ำมะนาว1ลูกลงไปผสม คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วดื่มให้หมดแก้วทันทีโดยแนะนำให้ดื่มในทุกๆเช้าก่อนอาหารนะคะ ซึ่งเครื่องดื่มแก้วนี้จัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะชั้นดีเลยล่ะค่ะ เพียงแค่ให้ดื่มในตอนเช้าทุกวันก่อนอาหาร จะมีสรรพคุณช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายให้ดีขึ้น ได้แก่ 1. ช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดภายในร่างกายไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้น และเมื่อระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น อวัยวะตามส่วนต่างๆภายในร่างกายก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่ ร่างกายก็จะสดชื่น สมองแจ่มใสไม่มึนงง ซึ่งถ้าหากเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่เลือกดื่มน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาวในตอนเช้า ก็จะมีส่วนช่วยกระตุ้นสมองได้เป็นอย่างดี ทั้งช่วยให้สมองจดจำและช่วยให้การเรียนรู้ได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือสำหรับผู้สูงอายุก็จะทำให้ร่างกายสดชื่น ป้องกันอาการขี้หลงขี้ลืมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ 2. ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายสำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันร่างกายที่ต่ำ มักจะมีอาการเจ็บป่วยบ่อยๆ เครื่องดื่มอย่างน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาว ควรดื่มให้ได้ทุกๆเช้าเลยนะคะ เพราะสารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในถั่วเหลืองนั้น จะมีสารอาหารที่ครบทั้ง 5 หมู่ บวกกับน้ำมะนาวที่มีวิตามินซีสูง ซึ่งเมื่อร่างกายได้รับสารอาหารเหล่านี้เข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วยต้านทานโรคติดเชื้อได้ดีมากขึ้น พร้อมช่วยป้องกันเชื้อไวรัสต่างๆ ที่จะทำให้เกิดโรคหวัด ไอ เจ็บคอ จึงช่วยป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ 3. ช่วยให้ระบบเส้นเลือดฝอยภายในร่างกายมีความยืดหยุ่นดี ไม่เปราะหรือแตกง่าย เพราะสืบเนื่องจากวิตามินซีที่อยู่ในน้ำมะนาว จะมีส่วนช่วยในการยืดหยุ่นของเส้นเลือดได้ดี ดังนั้นสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ที่มักจะเกิดรอยช้ำเขียวได้ง่ายตามร่างกาย เวลาที่ถูกกระทบกระแทก การดื่มน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาว จะมีส่วนช่วยให้รอยเขียวช้ำนั้นหายเร็วขึ้น รวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยที่มักจะมีเลือดออกใต้ผิวหนัง การดื่มน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาว จะมีส่วนช่วยบรรเทาอาการที่เป็นอยู่เหล่านี้ให้ทุเลาลงได้ แถมเครื่องดื่มแก้วนี้ยังมีส่วนช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดในสมองตีบตัน หรือป้องกันโรคเส้นเลือดในสมองแตกได้อีกด้วยล่ะค่ะ 4. ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เพราะสืบเนื่องจากน้ำเต้าหู้ที่ทำมาจากนมถั่วเหลืองนั้น จะอัดแน่นไปด้วยโปรตีนที่ดีและมีคุณภาพสูง และเมื่อโปรตีนได้ผสมเข้ากับน้ำมะนาว ก็จะทำให้เกิดสมดุลของกรดด่าง และเมื่อดื่มเข้าไปร่างกายก็จะทำการย่อย และดูดซึมได้ง่ายขึ้น จึงมีส่วนช่วยทำให้บาดแผลต่างๆที่เกิดขึ้นภายในร่างกายหายเร็วขึ้น แถมยังมีส่วนช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงจึงช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมขาดหลุดร่วงได้ ดังนั้นสำหรับผู้ที่มีบาดแผลที่เกิดจากสาเหตุต่างๆ รวมถึงผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมขาดหลุดร่วงง่าย การดื่มน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาว จะมีส่วนช่วยให้ปัญหาด้านสุขภาพเหล่านี้ของคุณดีขึ้น และหายไปได้ในที่สุดนะคะ และไม่เพียงแค่นี้วิตามินซีในน้ำมะนาว ยังมีคุณสมบัติช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี และเมื่อได้มารวมตัวเข้ากับสารไอโซฟลาโวนอยด์ในน้ำนมถั่วเหลือง จึงมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ทั้งช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ อีกทั้งยังมีส่วนทำให้สมรรถภาพทางเพศดีตามไปด้วยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่ได้รู้ถึงประโยชน์ดีๆของการดื่มน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาวในตอนเช้าเป็นประจำทุกวัน มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายในหลายๆด้าน แต่ก็ยังคงมีประสบการณ์จากผู้ที่ดื่มเป็นประจำบางส่วนบอกว่า สุขภาพโดยรวมดีขึ้น ทั้งระบบขับถ่ายดีขึ้น สายตามองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงมีบางส่วนที่บอกว่าดื่มแล้วมีอาการท้องอืด และก็ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนไปของร่างกายมากเท่าไหร่นัก ดังนั้นสำหรับท่านใดที่ดื่มน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาวเป็นประจำทุกวัน ลองสังเกตสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้าง สุขภาพโดยรวมเป็นอย่างไร เพราะผลลัพธ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอน และก็อย่าลืมมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีให้ได้รู้กันด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับท่านใดที่ไม่ค่อยชอบรสเปรี้ยวๆหวานๆของน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาว แต่ชอบดื่มน้ำเต้าหู้แบบธรรมดา ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล และไม่เติมแต่งรสชาติใดๆเลย การดื่มน้ำเต้าหู้ในตอนเช้าเป็นประจำทุกวัน ก็มีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ต่างไปจากการดื่มน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาวเลยนะคะ โดยถั่วเหลืองที่คั้นออกมาและต้มจนเป็นน้ำเต้าหู้นั้น จัดว่าเป็นเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ เพราะโปรตีนที่ได้จากนมถั่วเหลือง ถือว่าเป็นโปรตีนที่ดีและมีคุณภาพดี ไม่ต่างจากเนื้อสัตว์เลยทีเดียว อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายด้านด้วย นั่นก็คือ 1. ร่างกายจะได้รับสารอาหารแบบครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะสืบเนื่องจากนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ จะอัดแน่นไปด้วยสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ ได้แก่โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน และคาร์โบไฮเดรต โดยเฉพาะสารอาหารที่สำคัญอย่างโปรตีน ที่มีสูงเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ ที่สำคัญโปรตีนที่พบในนมถั่วเหลือง ก็คือโปรตีนโกลบูลิน ซึ่งโปรตีนชนิดนี้เป็นโปรตีนที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบทั้ง 10 ชนิด แถมยังเป็นโปรตีนที่ร่างกายสามารถที่จะดูดซึมได้ง่าย และร่างกายยังสามารถที่จะดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดด้วย และไม่เพียงแค่นี้ น้ำเต้าหู้ยังมีสารอาหารที่สำคัญอีกมากมาย อาทิ เลคซิติน ไอโซฟลาโวน โอลิโก และไฟเบอร์ ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพได้เป็นอย่างดี ทั้งช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมน ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้ ช่วยชะลอแก่ ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยบำรุงเส้นเลือดแดง และยังมีส่วนช่วยป้องกันโรคอ้วนได้อีกด้วยล่ะค่ะ 2. ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ น้ำเต้าหู้เป็นเครื่องดื่มที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงมาก ซึ่งกรดไขมันชนิดนี้จะมีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ มีส่วนช่วยป้องกันการสะสมของไขมันในหลอดเลือดชั้นใน อันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูงได้ อีกทั้งน้ำเต้าหู้ยังมีวิตามิน A วิตามิน B รวม วิตามิน E วิตามิน D และวิตามิน C ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายโดยรวมให้ดีขึ้น พร้อมช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและสดใสไปพร้อมๆกันอีกด้วยล่ะค่ะ 3. ช่วยบำรุงสมอง น้ำเต้าหู้ยังมีสารอาหารที่สำคัญอย่างแคลเซียมและฟอสฟอรัส ที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพร่างกาย และยังมีส่วนช่วยบำรุงสมอง พร้อมช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจำได้เป็นอย่างดี การดื่มน้ำเต้าหู้ให้ได้เป็นประจำทุกวัน นอกจากร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์มากมายแล้ว ร่างกายยังได้รับคาร์โบไฮเดรตเพื่อเป็นพลังงาน และน้ำเต้าหู้1แก้ว จะให้พลังงานราวๆ 75-200 กิโลแคลอรี่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความหวานและเครื่องที่ใส่ในน้ำเต้าหู้ด้วย ดังนั้นการดื่มน้ำเต้าหู้1แก้ว จะทำให้ร่างกายได้รับทั้งพลังงาน สารอาหารแบบครบถ้วน และยังทำให้รู้สึกอิ่มท้องนาน จึงมีส่วนช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้อีกทาง และที่สำคัญช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ